ข้อสังเกตว่าเรามีวุฒิภาวะมากขึ้นหรือไม่ การมีวุฒิภาวะมากขึ้นสามารถสังเกตได้จากหลาย ๆ ปัจจัยนี่คือ เจ็ด ข้อสรุปย่อ ๆ ที่บ่งบอกถึงการมีวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง. การควบคุมอารมณ์ สามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้น ไม่ตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความโกรธหรือความเครียดอย่างรวดเร็ว สอง. การรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ยอมรับผลที่ตามมาจากการกระทำของตนไม่โทษคนอื่น หรือสถานการณ์ สาม. การฟังและเข้าใจผู้อื่น เปิดรับความคิดเห็นและมุมมองของคนอื่น โดยไม่ตัดสินหรือปฏิเสธทันที สี่. การตัดสินใจอย่างรอบคอบ พิจารณาข้อดีข้อเสียและผลกระทบต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจ ห้า. การมีความอดทน สามารถรอคอยและทนต่อความลำบากหรือความท้าทายได้ โดยไม่รู้สึกท้อแท้ หก. การตั้งเป้าหมายและวางแผน มีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถวางแผนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น เจ็ด. การปรับตัวและยืดหยุ่น สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ ๆ ได้ โดยไม่รู้สึกวิตกกังวลมากนัก และสามารถยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงแผนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ทั้ง เจ็ด ข้อนี้เป็นเพียงบางประการที่สามารถบ่งบอกถึงการมีวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้นในตัวบุคคล